ล่าสุด FC แฟนคลับแห่ชื่นชมน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์ คนไทยไม่ทิ้งกัน เล็กๆ น้อยๆ แต่คือน้ำใจ โอนเงินซอยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องชาวใต้ที่เพิ่นประสบเหตุตอนนี้ พ่อใหญ่ผาน อ่ะ แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม ทักทาย FC แฟนคลับรอบดึกจักหน่อยพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพ่อใหญ่ผานคนโก สุริโยบันทา มิตรโกไปหน้า โกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้อง
อ่ะ เรียกว่าสุดยอดน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ คนละเล็กคนละน้อย พ่อใหญ่ผาน แต่มันคือน้ำใจพี่น้องในช่วงที่คนไทยนำกันเนาะ เกิดเหตุแบบนี้ พ่อใหญ่ผานเห็นภาพแล้วก็โอ้ย หดหู่ใจอีหลีพี่น้อง ส่งกำลังใจให้พี่น้องสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้นำ ล่าสุดฮักแพงวรัญญาภรณ์ ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ธารน้ำใจช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ขอร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนเด้อจ้า เพิ่นว่า พ่อๆ แม่ๆ FC คนใดพอมีกำลังสามารถโอนน้ำใจช่วยได้ที่องค์กรทำความดีพี่บุ๋มปนัดดาได้เลยนะคะ นั่นก็คือน้องได้มีการโอนนี่แหละไปที่องค์กรทำความดีโดยนางสาวปนัดดาวงศ์ผู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เล็กๆ น้อยๆ แต่คือน้ำใจคนละเล็กคนละน้อย แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้เพิ่นเห็นแบบนี้แล้วเพิ่นก็สิอบอุ่นใจในช่วงที่ตัวเองกำลังเดือดร้อน ตัวเองกำลังลำบากจั่งซี้แหม แต่น้ำใจจากทั่วสารทิศจากคนไทยนำกันนี่แหละพี่น้อง หลั่งไหลไปช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคใต้ หลายๆ คนบ่ได้โอนเป็นโตเงิน แต่ว่าก็ส่งกำลังจิตกำลังใจกันไป เห็นหลายๆ ภาพหลายๆ เหตุการณ์ หลายๆ คนมีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ ในโลกโซเชียล เห็นแล้วก็จั่งใดล่ะพ่อใหญ่ผาน ได้แต่ส่งกำลังใจพี่น้อง
ซึ่งทางด้านฮักแพงวรัญญาภรณ์พี่น้องกะได้มีการแชร์ข่าวเนาะพี่น้องเนาะ ของเพจฟังนะมา ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ จั่งซี้นะ น้ำตาที่หล่นลงในวันที่น้ำหลากขึ้นสูง ภาพนี้สะท้อนความจริงที่เจ็บปวดเพิ่นว่าของพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่กำลังต่อสู้กับวิกฤตด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเกินคำบรรยาย แม้น้ำจะเชี่ยว แม้บ้านจะจมหาย แม้ความหวังดูเลือนลาง แต่ทุกคนยังไม่ยอมแพ้ และก็นี่คือพลังของคนไทยที่งดงาม หลายๆ คนดาราศิลปินก็
ค่ะ
มีการโอน
ค่ะ
โอนเงินไปซอยพี่น้อง โดยเฉพาะชาวหาดใหญ่พี่น้อง ท่วมหลาย คือเห็น ภาพนี่คิดว่าแม่น AI พุ้นละไป เพราะว่าเบิ่งหลังคาบ้าน จัดสรรบ้านอีหยังจั่งซี้พี่น้อง เห็นแต่คนนั่งขยอขี้แยอยู่
แต่ว่ามันคือภาพจริงเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยบางคนบางภาพออกมาจั่งซี้แหม เด็กน้อยน้อยๆอยู่นั่งกอดหมาอยู่เทิงหลังคาจั่งซี้แหม เทิงเปียกเทิงนี่ โอ้ย ก็บ่รู้ว่าเกิดแบบใดจั่งใดคือได้ขนาดนี้ พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ตั้งแต่เกิดมาเฮาบ่ทันเคยเห็นขนาดนี้แม่นบ่ สำหรับเหตุการณ์นี้ถือว่าหนักหนาสาหัสอยู่ อ้าว แต่ว่าสิจั่งใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ ส่งกำลังใจ ขอให้พี่น้องชาวใต้สู้ สู่หม่องสู่บ่อนนั่นล่ะ บ่แม่นเฉพาะหาดใหญ่ หลายๆพื้นที่ที่ประสบเหตุเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทีมกู้ภัย จั่งซี้พี่น้อง ซึ่งหลายๆคนก็ลงพื้นที่ไปตั้งหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสถานการณ์นับวันยิ่งหนักขึ้นทุกวัน
บ่ทันได้ดีขึ้นว่าซั่น
แม่น เอ้า
ก็ส่งกำลังใจกันไป แล้วก็ขอชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งอนุโมทนาสาธุกับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์นำ ทำดีย่อมได้ดีแม่นบ่ นี่ล่ะ เป็นจั่งใดเล็กๆน้อยๆ แต่มันคือน้ำใจพี่น้อง ถือว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งที่กำลังมาแรงอีกคนหนึ่ง นับวัน FC แฟนคลับยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับฮักแพงวรัญญาภรณ์
ครับ
ความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพี่ผาน หลายๆคนมีการออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
คือจั่งล่าสุดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ทางด้านของฮักแพงวรัญญาภรณ์เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณสำหรับศิลปินที่หลายๆคน โอ้โห บ่ธรรมดาคนนี้พี่แอน อรดีพี่น้อง ใจฟูขึ้นมาทันทีเลยสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ ขอบคุณชุดออกงานสวยๆจากพี่แอน อรดีนะคะ เพิ่นว่า ขอบคุณที่เมตตาอีหล่าเด้อจ้ะ แขวนเก็บไว้ดูต่างหน้า พอได้มีแฮงมีกำลังใจสู้ ขอให้พี่เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะ ไอดอลอีหล่า ป๊าดถึงโถ นั่นหมายถึงว่าพี่แอน อรดีส่งมอบต่อชุดให้กับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
ครับ
โอ้โห สุดยอดอีหลี
แม่น
อ่ะ ถือว่าเป็นชุดที่ว่าจั่งใดล่ะ เบิ่งยามใดกะเพิ่นกะสิได้มีแฮงสู้งานเด้
ครับ
ถือว่าบ่ธรรมดาได้ชุดจากพี่แอน อรดีนี่แม่นบ่ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่คำผานสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ฤดูกาลนี้
ก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับเนาะพี่น้องเนาะจาก FC แฟนคลับเป็นอย่างดี แต่ว่าตกมาฤดูกาลนี้มาถึงช่วงสถานการณ์จั่งซี้ซื่อๆ หมอลำหลายๆวงหลายๆคณะก็
ค่ะ
เรียกได้ว่าทั่วทั้งเมืองไทยนั่นล่ะ ก็ได้รับผลกระทบก็คืองานก็ยกเลิก คิวการคิวงานก็ น้อย
คือถ้าเฮาเห็นวงใดที่ว่างานเพิ่นน้อยลง หรืองานเลื่อนงานยกเลิกอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันดีกว่า เพราะเชื่อว่าทุกวงทุกคณะนั่นล่ะต้องเจอกันทุกวงอยู่แล้ว แม่นบ่ ส่งกำลังใจกันดีกว่าพี่น้อง สู่วงสู่คณะทุกศิลปินนั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นรถแห่หรือว่าเป็นหมอลำซิ่ง หรือว่าเป็นหมอลำใหญ่ก็ตาม ส่งกำลังใจกันดีกว่าพี่น้อง ในสถานการณ์แบบนี้ แม่นบ่เพราะทุกชีวิตก็ต้องดิ้นรนนั่นล่ะ
ครับ
เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่เจ้าของฮักเมิดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้อง
เพื่อปากท้อง
เพื่อปากท้องของคนที่ตัวเองรัก แม่นบ่ เอ้า จั่งซั้น อันนี้คือความเคลื่อนไหวของศิลปินน้อยสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง ฮักแพงวรัญญาภรณ์ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ มี FC แฟนคลับเพิ่มขึ้น ให้ความฮักความหอมน้องฮักแพงหลายขึ้นกว่าเก่า อ้าว จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราว เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ